ดอนพุดโมเดล เกิดขึ้นจากอำเภอดอนพุดมีพื้นที่ทำการเกษตรกว่า 92% ของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งส่วนมากเป็นการปลูกข้าว ถือว่าเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำให้มีความเสี่ยงรอบด้าน นอกจากนี้อำเภอดอนพุดยังประสบกับปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้งทุกปี อีกทั้งต้นทุนในการทำการเกษตรที่เพิ่มขึ้นสูง รวมถึงการดำเนินโครงการต่างๆ ขาดช่วง เพราะมีการโยกย้ายข้าราชการบ่อย ตลอดจนไม่มีเอกชนมาลงทุน ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร เพราะเป็นเพียงอำเภอทางผ่าน จึงส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้น้อย ทำอย่างไรให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น คำตอบคือ สนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่หันมาปลูกพืชทางการเกษตรที่มีมูลค่าสูง ควบคู่กับการปลูกข้าวแบบเดิม ปัญหาต่อมาคือ จะเลือกเกษตรมูลค่าสูงประเภทไหนดี เราได้เลือกพืชผลทางการเกษตรมาทั้งหมด 4 ชนิด เป็น Pilot Project คือ 1. ผักโมโรเฮยะ เป็นผักที่มีวิตามินสูง 2. เห็ดมิลกี้ เป็นเห็ดที่มีโปรตีนสูง 3. เห็ดยามามูชิตาเกะ สามารถบำรุงสมองได้อย่างดี และ 4. ข้าวเจ๊กเชยเสาไห้ เป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำ เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานที่มากขึ้นทุกปี ทำไมถึงเลือกพืชทั้ง 4 ชนิดนี้ เพราะเทรนด์โลกในปัจจุบัน เทรนด์ plant-based หรือการบริโภคพืชแทนเนื้อสัตว์มีมากขึ้น และ Healthy Trend ที่ผู้คนให้ความสนใจอาหารสุขภาพมากยิ่งขึ้น แล้วใครซื้อ สินค้าไปไหน อำเภอดอนพุดได้มีการจัดตั้งบริษัทดอนพุดเอนเตอร์ไพรส์จำกัดขึ้น เพื่อทำการค้าและเป็นจุดรับซื้อทุกอย่างที่ส่วนราชการส่งเสริม ซึ่งจะมีการจำหน่ายทั้งในรูปแบบแปรรูป สินค้าชุมชน และผักสด โดยมีทั้งการขายปลีก ส่ง ขายในชุมชน ในประเทศและต่างประเทศ และการขายวัตถุดิบให้กับร้านอาหาร ร้านค้าในชุมชนรายย่อยมีร้านอะไรบ้าง มีร้านอาหารไฟน์ไดนิ่งชื่อว่าพยัญชนะ โดยนำเสนอคอร์สอาหารที่ใช้วัตถุดิบหลักทั้ง 4 และพืชผักในชุมชนมาประกอบอาหาร ร้านของฝากชื่อวรรณยุกต์ ขายสินค้า ของฝาก สินค้าแปรรูป จากวัตถุดิบทั้ง 4 ทำไมถึงมีชื่อร้านว่าพยัญชนะและวรรณยุกต์ เนื่องจากร้านอยู่ในจังหวัดสระบุรี เมื่อเอาทั้ง 3 อย่างมารวมกัน จึงเกิดเป็นคำนั่นเอง และนอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟชื่อสถาปนก ที่ให้นั่งบนแคร่ แล้วรับ box set ชุดกาแฟนั่งทำเอง และชมธรรมชาติที่มีรังนกกระจาบอยู่บนต้นไม้ ซึ่งทั้ง 3 ร้านจะช่วยสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชน ทำไมไม่ขายผลิตภัณฑ์ให้กับเอกชนหรือพ่อค้าคนกลางเป็นผู้รับซื้อ เพราะไม่มั่นคงและไม่ยั่งยืน เอกชนโดยทั่วไปหวังผลกำไร และมีส่วนต่างราคามากเกินไป มีการจัดการกำไรของบริษัทอย่างไรบ้าง บริษัทดอนพุดเอนเตอร์ไพรส์จำกัด จะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นบริษัทวิสาหกิจชุมชน หรือ Social Enterprise หลังจากดำเนินกิจการได้ครบ 1 ปี และคนในชุมชนจะได้เป็นเจ้าของร่วมกัน โดยมีการแบ่งกำไร 70% คืนสู่สังคม เพื่อการช่วยเหลือผู้ยากไร้ มอบทุนการศึกษา ลงทุนเพื่อพัฒนาเมือง ช่วยเหลือเกษตรกร ซ่อมโครงสร้างพื้นฐาน และอื่น ๆ ที่เป็นกิจการสาธารณะ ส่วน 30% ที่เหลือจะปันผลให้ผู้ถือหุ้น เพราะเราเชื่อว่าคนลงเงินและลงแรงสมควรได้รับรายได้อย่างยั่งยืน โมเดลนี้เป็นโมเดลต้นแบบโมเดลแรกที่ราชการเป็นคนนำและเอกชนในพื้นที่เป็นคนทำ เมื่อราชการโยกย้าย กิจการก็สามารถดำเนินการได้อย่างไม่สะดุด และเป็นรูปแบบกึ่งทุนนิยมเพื่อหวังผลกำไร และกึ่งสังคมนิยม คืนสู่สังคมถึง 70% ของกำไรโมเดลแรก ๆ ของประเทศไทย และในอนาคตจะได้เห็นถึงแนวทาง คุณค่าของความสำเร็จ การพัฒนาต่อยอดของบริษัทดอนพุด วิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคมเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดต่อไป